สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันสุดสัปดาห์แล้วนะครับ วันศุกร์วันที่ 22 เลยเด้อ เจาะเลขเด่นนะครับ แนวทางหวยลาวชุด 2 ตัวบนนะครับ เจาะเลขเด่นเข้าไปที่ เลข 4 เลข 5 เนาะ เข้าไปที่เลข 4 เลข 5 หลัก 10 บนของเราไม่เข้าเด้อสิบอกให้เด้อพี่น้องต้องไปเอา นะ ไม่เข้าเลยเอา มันอาจจะหลุดไปในงวดหนึ่งหรือ2งวดงวดหนึ่งประมาณนั้นแหละเนาะ แต่วันนี้จะนำเอาสูตรเก่าๆมา สูตรเก่าของเราเนาะ มา ลงให้ อีก เหมือนเดิม เนาะเผื่อว่ามันจะเข้ามาในงวดนี้ เด้อพี่น้องปองปลายเฮา เข้าไปที่ เลข 5 นะครับหน่วยบนเนาะ ให้วิ่งบนวันนั้นเลข 4 เลข 5 นะ วิ่งบนนะครับ มาวันนี้จะ คำนวณต่อไป เผื่อมัน อาจจะเข้านะ วันนี้เนาะ มันน่าจะหลุดไปในงวดหนึ่ง นะ งวด 2 อาจจะเข้า มาเริ่มต้นกันเลย5บวก5ได้0ได้10นะครับ10มาบวกให้3ได้13เอา3มาตั้งเลยนะครับ บวกเพิ่มไปในเลข4นะครับ บวกเพิ่มไปได้เลข4เนาะ3บวก3เป็น6 6บวก5ได้11เอาเลข1มาตั้งเลยบวกเพิ่มไปได้เลข2นะครับเลข1เลข2น่าจะกลับมา เป็นหลัก10บนของเรานะวันนี้ เนาะพี่น้องเอ่ย อ่ะลองดู ได้3กับ4นะครับ หน่วยบนของเรา10บนได้เลข1เลข2อ่ะลองดู ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะ ถ้ามันหลุด เราก็ต้องยกเลิกไป นะไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจจะเข้าวันนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรนะครับสูตรนี้ ก็เหมือนเดิมนะ สูตรนี้บวกให้9จะเป็นหลัก10หรือเปล่าเนาะ ให้ได้หลัก10 10บน เนาะ ได้0ได้1 1บวก9คงที่นะครับเอาหลักร้อยมาบวกให้เลข9คงที่ นะครับได้เลข0แล้วก็เลข1เนาะ ลองดูครับไม่ลองไม่ดูไม่รู้นะครับ นะ 8บวก9คงที่ได้เลข7บวกเพิ่มไปอีก1แต้มได้เลข9เลข8นะครับ เฮ้ย ได้4ได้5ขอโทษทีนะครับ หลงละหลงลืมละ ได้4 4กับ5เนาะ8บวก9คงที่ได้เลข7แล้วก็เลข8นะครับ เอา5บวก5เป็น0เป็น10 10บวก3ได้13เอา3มาตั้งนะครับบวกเพิ่มไปได้เลข4เนาะ5บวก9คงที่นะครับหลักร้อยก็คือเลข5 5บวก9คงที่ได้ เลข4แล้วก็เลข5อ่ะ จะเข้า หรือเปล่าวันนี้นะสูตรนี้เนาะ เลขเด่นของเรานะครับเลขเด่นมีเลข3เลข4ด้วยวันนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยเลข3เลข4ระวังตัวให้ดี นะ พี่น้องป้องปายอาจจะนะครับ อาจจะยังไม่หนีจากเรานะเลข3เลข4วันนี้นะ ยังมีปัญหานะครับพี่น้องป้องปาย โอเคนะครับอ่ะ จับเป็นชุดให้เป็นคู่ให้เลย นะ ตัวนี้จะให้เป็นชุดเด่น ชุด2ตัวบน นะครับ ชุด2ตัวบน ชุด2ตัวบนล่าง โอ้ยผิดแล้วผิดเลยเด้อต้องให้ตัวนี้ก่อน2ตัวบนล่างเอาหรือเปล่าเนาะ2ตัวบนล่าง เดี๋ยว ผิดไปละ เอา2ตัวบนล่างเอาตัวนี้ดีกว่า1 3 1 4 2 3แล้วก็2 4อ่ะ ชุด2ตัวบนล่างนะครับวันที่22วันนี้ระวังตัวให้ดีก็คือ เลข3เลข4นะครับ เด้อพี่น้องปองปายเฮา ทีนี้เป็นชุด2ตัวบนเรามาเอาตัวนี้ดีกว่า เอาเลขวิ่งดีกว่านะวิ่งก่อนวิ่งบน วิ่งบน ได้เลข3แล้วก็เลข4นะครับ วิ่งบน3กับ4ชุด2ตัวบน เด่นไปที่เลข4เลข5เลข4เลข5นะครับ43 43 44 43 44 53 54 53 54มี4ชุดเด้อ พี่น้องป้องปายของเรา มีแค่4ชุดเท่านั้นเด้อพี่น้องเฮาเด้อ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ชอบไปที่ มีเท่านี้ นะครับ ชุดที่ผมชอบนะ พี่น้องเอ๋ย วิ่งบนล่างตัวนี้บนล่างนะบนล่างเด้อพี่น้องปองปายเฮา อันนี้วิ่งบน วิ่งบนมี เลข4เลข5วิ่งบนเลข4เลข5เด้อ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย วิ่งบนล่างเลข3เลข4วิ่งบนเด่นเลข4เลข5โอ้โหเลข4เลข5ยังไม่หนีจากเรา แต่ที่แน่ๆผมชอบเลข3นะครับวันนี้นะผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมชอบเลข3นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องผมไปเอาเด้อ อาจจะมีหวยของ หวยไทยของน้องตั๊กแตนนะครับ วันที่1เนาะวันที่1จะมีของน้องตั๊กแตน งวดที่แล้วผมให้ไป0515นะที่ชอบนะครับที่เด่นนะ เด่นไปที่เลข4เลข5นะครับวิ่งบนเลข4เลข5วิ่งล่างเลข2ก็เลข3นะ งวดนี้ ชุด2ตัวบนเด่นเลข4เลข5ชุด2ตัวบนล่างเด่นเลข3เลข4โอ้โหเหมือนกันเลย เนาะเลข4เลข5เลข3เลข4เอาจังเบิ่งกันพี่น้องเขา2 ทุ่มครึ่ง อ่ะ โอเคนะครับขอบคุณครับ